ก็กราบสวัสดีชาว Garena Free Fire ทุกๆท่านด้วยนะครับผมซึ่งในวันนี้ผมเนี่ยก็ได้ให้ความท้าทายตัวเองนะครับผมซึ่งก็จะมาเล่นปืน UZI ทั้งเกมนะฮะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะรอดหรือว่าจะปังนะครับหรือว่าจะไปได้หรือว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคครับซึ่งตอนนี้นะฮะลงมาถึงก็เห็นปืน UZI แล้วนะครับผมอยู่บนดาดฟ้านะฮะแม่แถมยังมีปืน เอ็ม พี สี่สิบ ด้วยนะครับทุกคนแต่ก็จะไม่เล่นนะ ปืน เอ็ม พี สี่สิบ นี่ก็คือแบบมองแล้วมันไม่มีประโยชน์อะทิ้งไปทุกคนเราจะเล่นแต่ปืน UZI นะวิและแล้วรู้สึกว่าข้างหน้าจะมีคนนะฮะทุกคนเพราะว่ามีลูกศรขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราทิ้งปืนก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าเก็บอะไรมาบ้างนะทุกคนเพราะว่าแบบตั้งเป็นเก็บอัตโนมัติอ่ะมันเก็บเอง <laughs> อ้าวนั่นไงทุกคนอ่าโดดลงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะรอดูจังหวะนะครับผมเอาตอนที่แบบว่าเป็นช่วงจังหวะที่เขาเผลอนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปยิงเขาเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็หลบๆซ่อนๆอยู่ข้างแท่งน้ำนะครับทุกคนไม่มีอะไรทำนะฮะ อ่า รู้สึกว่าเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะฮะ ไอ้ยะ <laughs> รู้สึกกระวนกระวายยังไงไม่รู้อะอ้าวนี่ไงมานั่งอะไรตรงนี้พ่อหนุ่มอ่าเรียบร้อยหัวแตกไปดี เรารู้นะว่านายกำลังจกข้าวเหนียวกินกับตำบักหุ่งอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมารีวิวปืน UZI skin สีฟ้าซะหน่อยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นปืน UZI นะครับไม่รู้ว่าอัตราเขาเป็นยังไงนะทุกคนรู้แต่ว่าอัตรานี่ถ้าเกิดว่าได้อัดนี่ขุมตาจะเขียวนะครับ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้มันเป็นมุกนะฮะทุกคนสงสัยวันนี้พี่ว่างเกินไปนะพี่ก็เลยอยากจะมาสร้างความบันเทิงให้น้องๆได้รับชมซะหน่อยนะฮะ <laughs> เสียงโคตรตอแหลเลยวะ <laughs> เฮ้ย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะช่วงนี้นะอาการก็จะแบบกำเริบหน่อยนะอาการก็จะหนักๆหน่อยนิดนึงนะครับทุกคนอ้าวรู้สึกว่าข้างหน้านะครับผมจะเห็นแม่สาวชุดดำนะครับผมวิ่งไปริมเขื่อนนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะวิ่งไปทำอะไรนะที่ริมเขื่อนนะฮะทุกคนซึ่งก็จะบอกได้เลยนะครับผมว่าริมเขื่อนนี่โคตรดังเรียบร้อยทุกคนหัวแตกไปดิ อ่าได้ยินข่าวป่ะทุกคนริมเขื่อนที่แบบว่าออกข่าวแบบริมเขื่อนดังๆอ่ะมีแต่คนอยากไปมีแต่คนอยากไปถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ <laughs> เออเพื่อนแล้วมันริมเขื่อนไหนวะก็ไม่รู้เหมือนกันละพูดมั่ว <laughs> ตัดภาพมาที่เมืองป่าสีแดงนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งก็จะเป็นป่าเมืองคล้ายๆเป็นเมืองซากุระหรือเปล่านะซึ่งก็จะอยู่ที่ประเทศจีนนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าพี่เนี่ยก็นั่งเล่นเกม Free Fire อยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองนะฮะ <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้จะได้ยินเสียงเท้าคนนะครับผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงเท้านะครับผมเหมือนคนกระโดดลงบ้านนะทุกคนจริงๆนะเราเนี่ยก็จะทำการอ้อมหาก่อนนะครับผมเราก็จะมองดูรอบๆนะเพราะว่าตอนนี้เราเนี่ยก็เล่นปืน UZI กระบอกเดียวนะครับผมมันอาจจะแบบระแวงไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้เล่นปืนอะไรต่างๆนี้มันอาจจะดีขึ้นนะครับทุกคนอ้าวนั่นไงทุกคนอยู่บนเขานะครับตอนนี้ก็นั่งหลบอยู่หลังหินอยู่นะฮะทุกคนไม่รู้ว่าเขานั่งทำอะไรอยู่นะครับอ้าวอะไรนะพ่อหนุ่มทำอะไรเนี่ยอ้าวเรียบร้อยอย่าบอกนะนายกำลังจกข้าวเหนียวกินกับตำบักหุ่งอีกเหมือนกับคนที่ผ่านมา <laughs> ใช่หรือเปล่าทำไมนายไม่ชวนเราวะเออช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราหิวตำบักหุ่งมากๆเลยนะว่าแต่เพื่อนนายอยู่ตรงไหนเนี่ยทำไมนายอยู่คนเดียวแบบนี้นายไม่รู้สึกเงียบเหงาบ้างเหรอถ้าเป็นเรานี่เราเหงามากเลยนะอุ๊ยอุ๊ยนี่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 ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ไม่น่าถามหาเลยว่ะพอถามหาปุ๊บก็มาปั๊บเลยอย่างไวเลยอย่างกับเน็ต สิบจี <laughs> อ่ารู้สึกว่าจะวิ่งเข้ามาละงัดเข้าไปดีเรียบร้อยดาวดาวไปหนึ่ง อ่าเป็นไงล่ะพ่อหนุ่มหูของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีแต่ปืนดีๆแต่ว่าเราเล่นไม่ได้นะเพราะว่าเราทำภารกิจเล่นปืน UZI ทั้งเกมอยู่นะเพื่อนนะ <laughs> ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกำลังมองหาร้านซื้อขาย ไอ ดี เกม Free Fire ที่ไว้ใจได้ต้องนี่เลยเพจชุปเปอร์ไก่ SHOP ขาย ไอ ดี มีรหัสเกม Free Fire สวยๆขายมากมายราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันแถมยังรับซื้อรหัสทุกรูปแบบได้ไม่อั้นถึงรหัสจะไก่กาหรือรหัสเทพๆทางเพจก็รับซื้อหมดเพราะตอนนี้ทางเพจขาดแคลนรหัสมากๆและรับซื้อได้ไม่อั้นและเพจชุปเปอร์ไก่ SHOP ขาย ไอ ดี เพจจริงจะมีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งแสน ผู้ติดตามขึ้นเท่านั้นถ้าหากค้นหาเพจไม่เจอเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับหากต้องการหาร้านขาย ไอ ดี เกมหรือรับซื้อ ไอ ดี เกมต้องที่นี่เลยเพจชุปเปอร์ไก่ SHOP ซึ่งตอนนี้เราเนี่ยก็ได้กลับมาที่เมืองเกิดของเรานั่นเองซึ่งก็จะเป็นเมืองที่เราโดดร่มลงมาแรกๆนั่นเองนะครับทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้นะครับจะมีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับผมซึ่งก็จะเป็นแม่สาวน้อยเสื้อแดงนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งก็จะเป็นแม่สาวน้อยเสื้อแดงนั่นเองนะครับทุกคน เป็นไงดีครับจังหวะนี้ครับสเต็ปพี่มันดีนะแม่สาวน้อยอ่ะดวลกับพี่เป้าเรียบร้อยหัวแตกไปดิอ้าวไม่ใช่ดิอัดตัว <laughs> ลองว่าหัวแตก <laughs> อะไรของเราเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้คนเนี่ยก็ลดไวเกินนะครับทุกคนตั้งแต่พี่เนี่ยโดดร่มลงมาเนี่ยคนก็เหลืออยู่ที่ยี่สิบคนแล้วนะครับ <laughs> ขี้โม <laughs> ขอโม้หน่อยนิดนึงนะทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้จะมีกลุ่มเด็กแว้นนะครับผมวนเวียนอยู่ที่ AirDrop นะครับสงสัยเขาเนี่ยก็จะมาเก็บ AirDrop นะครับผมซึ่งตอนนี้พี่เนี่ยก็จะตีบทเป็นตำรวจให้นะครับพี่ก็จะไปจับเด็กแว้นนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวรอเขาเผลอก่อนนะครับพี่เนี่ยก็จะวิ่งหลอยหลังเข้าไปยิงเขาเลยนะครับทุกคนเราเนี่ยก็จะจับตายเลยนะครับทุกคนอ่ะเรียบร้อยยังไงตกรถไปหนึ่งนะครับทุกคนเด็กแว้นก็ได้ดาวไปหนึ่งคนแล้วนะครับจะจอดหรือไม่จอดจะจอดไหม เราอาจจะจอดไหมเนี่ยสองคนอ้าวจอดแล้วนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเด็กแว้นจะมีปืนด้วยนะครับพี่เนี่ยก็ต้องวิ่งหลบนะครับพี่ก็กลัวกระสุนปืนเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจพี่ก็ต้องหลบนะฮะ <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนเด็กแว้นยิงยังไงดีพ่อหนุ่มเสื้อส้มจะยอมหรือเปล่าวันนี้จะยอมหรือเปล่าอ้าวไม่ยอมเหรอเราอ่ะไม่ยอมเราก็โดนจับตายดิเรียบร้อยซ้ำไปก่อนนะครับทุกคนตอนนี้พี่เนี่ยก็ได้เก็บไปสามคนแล้วนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะมีเพื่อนเขาวิ่งมาอีกหรือเปล่านะทุกคนน่าจะเหลืออยู่ที่คนสุดท้ายนะครับใช่หรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ โอ้รู้สึกว่ากระสุนมีน้อยเกินอ้าวแม่สาววิ่งเข้ามาแล้วยังไงดีอันนี้ก็น่าจะเป็นเด็กแว้นอีกคนนะครับอ้าวเฮ้ยทุกคนไม่ใช่แล้วทุกคนเป็นตี้ใหม่นะทุกคนมีสี่คนเฮ้ยพี่จะไหวหรือเปล่าวันนี้เอาวิ่งเข้ามาแล้วเอามีหลังด้วยทุกคนอ้า เยอะเกินเยอะเกิน เอาเจาะไอ้วอลเราด้วยเนี่ยเราจะไปยังไงเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยจุกก่อนจังหวะนี้จุกอ้าวดาวไปหนึ่งทุกคน ขี่รถหนี <laughs> ขี่รถหนีรถสปอร์ตก็จะระเบิดแล้วยา เอ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ไหวทุกคนจะไหวหรือเปล่านะทุกคนนะไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะวิ่งเข้ามาอย่างนี้วิ่งเข้ามาอย่างนี้ดันออกไปก่อน เอาแม่สาวน้อยเอาวิ่งใส่อย่างเดียวนะครับทุกคนเขาไม่ยอมนะไม่ยอมปล่อยพี่ไปนะฮะพี่ก็ต้องวิ่งหนีแล้วแหละอ้า วิ่งหนีไม่ได้ทุกคนโอ้จบแล้วภารกิจล้มล่วงทีมของคุณได้รับความพ่ายแพ้